กับสวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยครับผมกับชาญณรงค์รถบ้านนะครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอ รถสภาพสวยๆครับ กับ chevrolet sonic ตัว LTZ นะครับผมตัวท็อปสุด 5 ประตูนะครับผม ปี 2013 ครับ สีขาวยอดนิยมครับผมสภาพสวยๆ รถบ้านมือเดียวเลยครับ รถเข้าศูนย์ตลอดครับ ดูแลจากศูนย์ตลอดเลยนะครับผม รถสภาพสวยๆเลยครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับ เป็นตัว LTZ นะครับผม กับราคา 155,000 บาทเท่านั้นครับผม 155,000 บาทครับผม มาดูรอบนอกกันเลยนะครับ สีสันสวยงามครับ สีขาวยอดนิยมครับ สีสันสวยงาม มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับ รถคันนี้ได้บอดี้เดิมๆบางๆเลยนะครับผมลูกค้า มาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้ามาพร้อมกับตาเชฟโรเล็กขนาดใหญ่สีทองนะครับ ทรงสวยครับ ตัดกับกระจังหน้า ลายนี้นะครับ สวยงามครับ ด้านหน้าก็แบบนี้นะครับผม รูปทรงก็ยังทันสมัยอยู่นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าครับผม ไล่ลงมานะครับ เป็นล้อแม็ก ขอบ 16 นะครับผมตัวนี้ ยางของ บิสโตนนะครับ บิสโตนปี 2018 ครับผม ยางวิ่งยังดีครับ ยังไม่มีหอนผมขึ้นขับมอเตอร์เวย์มาแล้วครับผม ช่วงล่างยังเงียบๆอยู่เลยครับ ยางไม่หอนนะครับผม สีสันโดยรวมสวยงามครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ยครับลูกค้านิดๆหน่อยๆครับ ด้านข้างก็จะมาพร้อมกับกันศาสตร์นะครับผม กันศาสตร์ แล้วก็ตัวนี้ตัวท็อปคิ้วตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับผม สวยงามครับผม สีขาวครับ สวยงามครับ มือจับโครเมียมครับผม ประตูหลังนี่นะครับ เปิดด้านนี้นะครับ เท่ เท่ดีครับผม ด้านหลังนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดนะครับผม ด้านหลังก็จะ มีตาเชฟโรเล็กนะครับผม แล้วก็รุ่นนะครับ Sonic LTZ ครับ สีสันสวยงามครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นช่วงล่างดีเลยครับผมลูกค้าคันนี้พร้อมใช้งาน เลยครับผม กุญแจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับผม ภายในสวยงามครับลูกค้า สีแดงตัดดำอย่างนี้นะครับสวยๆเลยลูกค้า เบาะสวยงามครับ ตรงนี้ก็เป็นวิทยุนะครับผม
ปี 2565 จะขยายตัวได้ที่
เครื่องเสียงโซนิคให้มาดีนะครับให้เบสให้เสียงกลางแหลมมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นควบคุมวิทยุนะครับผมรับโทรศัพท์ได้นะครับผมถัดลงมาก็ปลดล็อกปิดล็อกนะครับผม แล้วก็ ช่องเสียบบัตรนะครับผม ควบคุมระบบแอร์ทั้งหมดครับ ตัวนี้เป็นเกียร์นะครับเกียร์ออโต้สามารถ Shiftronic ได้นะครับผมตัวนี้ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับผม เช่นเป็นเกียร์ Shiftronic คือเกียร์ manual ได้นะครับผม ถัดลงมาก็ AUX นะครับ ที่วางแก้วน้ำครับ2ช่องครับแล้วก็ด้านหลัง1ช่องครับผม ภายในสวยงามครับลูกค้า เครื่องเกียร์ดีเลยแอร์เย็นช่วงล่างดีสีสวยครับผมมีริ้วรอยตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมมาให้ดูเอกสารกันนะครับผม กุญแจ2ดอกครบครับ นี้คู่มือรับประกันครับ ลูกค้าเพิ่งเข้าเนี่ย เมื่อเดือน3นี่เองนะครับ วันที่12เดือน3 2022นี่เองครับผมเพิ่งเข้ามันหมาดๆเลยครับลูกค้า ประวัติดีครับ รถบ้านมือเดียวเลยครับนี่ครับ ลำดับ2ครับ สวยงามครับลูกค้า ก็มาสรุปกันให้อีกรอบหนึ่งนะครับกับ Chevrolet Sonic นะครับ ตัว LTZ เครื่อง 1,400 cc นะครับเครื่อง4สูบนะครับผม5ประตูสีขาวยอดนิยมนะครับผม คันนี้ราคา 155,000 บาทครับผม ลูกค้าสนใจโทร 8179617 นะครับผม ชาญณรงค์รถบ้านอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ถนนนิมิตรใหม่ซอย 40 ครับผม ถ้าลูกค้ามาไม่ถูกกดเข้า Google ได้เลยครับ พิมพ์คำว่าชาญณรงค์รถบ้านนะครับ ตามตัวเลย แผนที่ก็จะขึ้นนะครับผม ลูกค้าสนใจคันนี้โทร 085-817-9617 ครับผม ลูกค้าสนใจโทร 085-817-9617 ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ชาญณรงค์รถบ้านมีรถบ้านมานำเสนอตลอดนะครับผม ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็มาลองขับนะครับกับ chevrolet sonic นะครับ ปี 2013 เครื่อง 1,400 นะครับผม ผมอยู่มอเตอร์เวย์นะครับ ก็อัตราการเร่งใช้ได้ครับ ถือว่าดีเลยครับ เครื่อง 1,400 4 สูบนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีเลยครับ ช่วงล่างแน่นเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองเหยียบนิดนึงนะครับ พอดีรถเยอะเหลือเกิน 80 แล้วครับ อัตราการเร่งดีครับ แต่วันนี้รถเยอะไปหน่อยครับ เอาความปลอดภัยเป็นที่ตั้งนะครับผม โล่งแล้ว ผมเหยียบให้ดูนะครับ ลูกค้า เครื่องดีเลยครับ เครื่องดี ช่วงล่างดีเลย ช่วงล่างนิ่ง วิ่งนี่ยางไม่มีหอนนะครับผม ยางยังดีปีใหม่อยู่ครับผม ขับขี่ดีเลยครับผม ขับขี่ดีเลย แอร์เย็นเจี๊ยบครับ ภายในสวยครับผม โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม กับชาญณรงค์รถบ้านครับ